สำหรับใครที่ไม่อยากโดนโกงกำลังมองหา ไอ ดี ดองเพชรและ ไอ ดี อี เอ็กซ์ ราคาประหยัด สามารถติดต่อได้ที่พี่แม็กธีรพัฒน์รักธรรม จำหน่าย ไอ ดี ดองเพชรราคาถูก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดีๆให้มาร่วมสนุก ประมูล ไอ ดี และแจก ไอ ดี ดองเพชร เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ลิงค์เฟซอยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเคแล้วครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผม SNAPPER นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม One Piece Bounty Rush นะครับ เล่นตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า เฮียวโกโร่ นะครับผม หรือพ่อบ้านใหญ่นะครับพ่อบ้านใหญ่เฮียวโกโร่ วันนี้จะมารีวิวแบบ skill ให้ดูเฉยๆนะ แบบมาเล่นแบบจบเร็วๆอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ rank ผมแบบน้อยอยู่นะ เพราะว่าอันนี้เป็นรหัสดองนะครับผม รหัสดอง ได้มาจากกิจกรรมจากพี่แม็กนะครับ กิจกรรมฟรี เรากด skill สองไปเลยครับผม ถ้าอย่างนี้ฟาดไป ตาย skill สองต่อ skill แรกต่อครับ แตกไป ถ้ายิ่งฟันมันจะเก็บ stack ให้ skill แรกนะครับ มันจะระเบิดแรงขึ้นนะครับผม skill สองกับ skill แรกนี้คืออ่าซัดศัตรูปิวนะครับผม เนี่ยครับ นี่ตีธรรมดาตีธรรมดา ปล่อยริวโอ โอ้โห แรงมาก skill สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มาในสายโล่สีฟ้านะครับผม ถามว่าถ้าสุ่ม ถ้าคนจะสุ่มไปเล่นเนี่ย คุ้มไหมผมว่าถ้าจะเอาไปเล่นใน rank ผมว่าก็แบบมันยังไม่เก่งนะ อย่าเอาไปสุ่มเลย แต่ถ้าเล่นเอามันอะไปสุ่มได้ครับ ตัวนี้ ถ้าเล่นเอามันอะสุ่มได้ตัวเนี้ย แต่ถ้าเล่นแบบจริงจังอย่าเอาไปสุ่มเลยครับ เปลืองครับ มันเป็นตู้หลอกแดกเพชรครับ จบเร็วมากครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คือนั่งฝอยอะแป๊บเดียว ไม่ต้องแปลกใจทำไมมันจบเร็วนะครับ เพราะว่า rank ยัง C อยู่เลย แล้วก็เวลเพิ่งเวลสี่อยู่ด้วย ก็คลิปนี้มาแบบสั้นๆ มาแบบเร็วๆ แบบจบไวรวดรัดครับ ลิ้นพันกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ก็ได้ กดติดตามก็พอแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆด้วยครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่มาผมจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ ไปแล้ว บุยบุย